อันนี้ใบอะไรเนี่ยนี่ใบอะไร ฮะ อันนี้หนูครูให้หนูเขียนเหรอ ฮะ ไหนมาดิที่ลูกคนนี้ดิ ดูดิ โอ้ไปโรงเรียน2 วัน โอ้เก่งจังเลย ใช้ได้ใช้ได้มาดูดิมาดูดิมันรูปอะไรเนี่ย มาเร็วๆรูปอะไรบ้างเนี่ย ไหนดูดิรูปอะไรบ้าง รูปอะไรบ้างเนี่ย นี่รูปอะไร นี่อะไร นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
กล้วย นี่คุณครูให้หนูระบายสีเหรอ ไหนคะ เหรอครูให้หนูระบายสีเหรอคะโอ้เก่งเก่งจังเลย โอ้แตงโม นี่ไปโรงเรียน2 วันผลงาน
อ้อแอปเปิ้ล
โอเคค่ะ มาแต่งตัวมาแต่งตัวไว้
พอแล้ว
พอแล้วอะไรอ่ะมาแต่งตัวไปโรงเรียน เร็วๆ พอแล้วทำไมอ่ะเดี๋ยวไปอีก2 วัน พอแล้วไม่ได้มาแต่งตัว ฮะ กลับบ้านอะไร ก็ไปโรงเรียนอีก2 วันไง จะพอแล้วได้ยังไงเล่า มาแต่งตัวไว้เดี๋ยวให้เล่นเกม มาเร็ว
พอแล้ว
จะพอแล้วยังไงเล่าไปโรงเรียน2 วันเองเรียนจบแล้วไง เรียนจบแล้วเหรอ มา อ้าว วันที่3เชิงงอแงแล้วครับมาเร็วๆ ไม่พอหรอกมาไม่พอหรอกมา เร็วๆลูกเร็ว มาเร็วคนเก่งเร็ว เดี๋ยวอุ้มไปมาอุ้มไป ให้ขี่หลังไป ให้ขี่หลังกันไป มาเร็ว เดี๋ยวพ่อให้ขี่หลังไปโอเคไหม เนี่ยขี่หลังตรงนี้เลย มา พายกระเป๋า เอาเร็วๆ ไปอะไรไม่ไป ไม่ต้องอ้าง เดี๋ยวก็ปวดขี้ปวดเยี่ยวหิวนมอยู่นี่แหละ เป็นอะไรถึงโรงเรียน <laughs> ไปเร็วมาลุกขึ้นอ่ะใส่เป๋าใส่เป๋า อ่ะพายเป๋า อ่ะเร็ว